ปิงปองแชะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของปิงปองนะคะ ปิงปองก็ได้เดินมาเที่ยวมาเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อุ้ยตอนนี้อากาศก็ลมเย็นแบบว่าอากาศก็กำลังเย็นสบายเลยนะคะ ดูดิรอบๆ โอ้โหนู่น ปิงปองก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพริกสวนพริกกาดี้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เดินมาไม่ไกลมากนะคะ เดี๋ยวปิงปองจะพาไปดูว่าพริกมันเป็นยังไงนะคะไปเลยค่ะ โอ้ยลมแรงมากเลยค่ะ แต่ก็แบบว่ากำลังเย็นสบาย นี่ โอ้ย ลมแรงค่ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า ว่าพริกมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเขาปลูกพริกกาดี้ค่ะ ไม่รู้พี่เขาเก็บอยู่เฮาไหน อันนี้ปิงปองก็มาโดยที่แบบพี่เขาไม่รู้นะเนี่ย ว่าปิงปองจะมา เนี่ยเฮานี้ก็มีพริกเหมือนกันนะคะ น่าจะอยู่เฮานี้หรือเปล่า เฮานี้มันเปิดเปิด แทนแทน โอ้ยในเฮาแบบ อากาศร้อนมากเลยค่ะ เห็นเสื้อ พี่นิ้ง น่าจะอยู่เฮานี้หรือเปล่า โอ้ยนี่นะคะทุกคน เนี่ยเขาเรียกว่าพริกกาดี้ค่ะ เนี่ยลักษณะพริกมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาจะทำแบบนี้ มีเชือกข้างบนนะคะ ยาวตั้งแต่หัวร่องไปถึงท้ายร่องเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมี เชือกเนี่ย เอาไว้ แบบว่าพันตามลำต้นนะคะ ตามลำต้นพริกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเชือกข้างล่าง แล้วก็มีแม็ก แยกกิ่ง แบบนี้ อันนี้ก็เป็นพริกอีกแบบหนึ่งค่ะ เนี่ย พริกนี้จะขี้เหร่หน่อยนะคะ แต่ว่า ผัดน้ำมันหอย อร่อยมากค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่ พริกกาดี อยู่เกาหลีเขาเอิ้นพริกกาดีนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย อยู่นี่เฒ่าแก่เพิ่นสิปลูกพริกกาดีทั้งเห่าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่กี้ตอนที่ ปิงปองมานะ บักพริกมันต้นงามกว่านี้เลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นทั้งพี่ค่ะ โอ้มีปลูกผักน้ำด้วยค่ะนี่ โอ้ขึ้นช่าย โอ้มีต้นหอมน้ำ นี่เบิ่งติล่ะค่ะเบิ่งบักพริก เคยเห็นบ่คะพริกนี่บ้านเราคือจะบ่มีดอกค่ะ เนี่ย เขาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละค่ะ แบบว่ามี อันเชือกห้อย ตามกิ่งมันแล้วเขาก็พันพันพันเอา เนี่ยเขาบ่ได้มีหยังหนีบเลยค่ะ หม้องอัน ต้นมันน่ะเขาก็พันเอา ต้นพริกนี่มันจะบ่ค่อยสูงแรงค่ะเขาจะเอาประมาณนี้แหละค่ะ บางเทื่อเฒ่าแก่ก็ให้แบบ เด็ดแบบ เด็ดยอดมันค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้มันเกิดสูงเพราะว่าพริกกาดี้เขาจะบ่ให้มันเกิดสูงนะคะเขาจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นสวนบักพริกกาดี้นะคะ เบิ่งอ่ะหน่วยบักพริก ตอนนี้บักพริกก็ราคาแพงมันแซ่บเลยค่ะเนี่ยแบบหน่วยมันจะกวางๆเนี่ย มันจะบ่มีน้ำหนักเลยค่ะเนี่ยหน่วยมันจะแบบว่า กวางๆเบาแรงเลยค่ะบ่มีน้ำหนักเลย เบาเอาไปผัด น้ำมันหอยแซ่บ เนี่ยค่ะบรรยากาศ คือกันกับเฮาบักพริกเผ็ดแต่ว่าเขาเจ้าปลูกบักพริกอันกาดี้ค่ะ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นจั่งซี้ เด็ดก้านข้างล่างคือกันค่ะ เด็ดคือกันกับพริกเผ็ดเบิดเลย เนี่ย โอ้นี่เฮาร้อนแรงค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไป เบิ่งพี่เพิ่นกำลังเก็บกันเพิ่นบ่รู้เดะนี่ว่าปิงปองมา อืม
อ้าวพี่ตูนยืนทำอะไร <laughs> ได้ยินเสียงน้องมาแล้วใช่ไหม
ก็ว่าใครวะ
เฮ้ยมีมะเขือเทศด้วยอ่ะ
เอาไปถ่ายรถพี่ด้วย
ฮะ อะไร เก็บฝั่งนู้นเก็บแล้วเหรอพี่
เก็บเสร็จแล้วพี่ก็ว่าสาวเกาหลีที่ไหนดูนี่ใจรองเท้าสองขาว
เอ้ย วันนี้
ไม่เปียกไหมนะ
โอ้ยดูดิพริกแบบอุ้ยเม็ดใหญ่แห้งบ้างอ่ะ
Oh no!
พริกแพงใช่ไหมนี่พี่ เห็นไอ้ยักษ์ว่าแพง นี่ โอ้ยพี่เขากำลังเก็บพริกอยู่ อุ้ยฮ้อน หนูย่างม้าล้มแบบ เย็นแห้งข้างนอกอะแตกต่างกันยังแห้งเลย ตอนนี้ก็เหงื่อแตกเต็มตัวแล้ว ไปเบิ่งพี่หนิงเก็บพริกดีกว่า
เดี๋ยวไม่มาเลย
เฮ้อน้องเดินมาคนเดียว เดินเล่นมา
เดินจากเขามาเหรอ
เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
เดินจากเขามาน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
โห
เฮ้ย อุ้ยลูกใหญ่มากเลยพี่นิ้ง
เรามีใหญ่อยู่
เนาะ
แต่งข้างล่างหมดไปเลย มันคงจะได้อาหารดีมั้ง
ได้ยืนแล้วใช่ไหมพี่
<laughs>
ไม่ได้นั่งแล้วใช่ไหม
พอได้อยู่ร่องบาง
นี่ค่ะเพื่อนกำลังเก็บพริกพอดี
มันจะมีบางช่วงมันจะเตี้ยๆอยู่
อุ้ยพี่ดูดิลูกแบบใหญ่มากนี่ให้น้องดูนะ
ถ่ายเมียพี่สวยๆนะป๋อ
ดูดิ อุ้ยค่ะ
ถ่ายเมียพี่สวยๆนะอ้วนไม่ได้นะ
โอ้ย ก็อ้วนอยู่เนาะ
โอ้โห ย
กล้องไม่ดี
พี่นิ้งสวยอยู่แล้วป่ะ
ฮะ
พี่นิ้งสวยอยู่แล้ว
กล้องไม่ดีซื้อใหม่เลยนะ
อุ้ยพี่ตูนแบบลูกแบบมันใหญ่มากไอ้ยักษ์อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหดูดิ แบบใหญ่เฮียง
ช่วงนี้เพิ่งจะแต่งข้างล่างไปมันก็เลย
พี่นิ้งแบบมือหอบพริกแบบได้เยอะมากถ้าให้น้องหอบเหมือนพี่นิ้งคงหอบไม่ได้หรอก
สวย
อุ้ยห้อนเหงื่อแตกแล้วเมีย
ใส่เสื้อกันหนาวอีก
<laughs> น้องก็ไม่ได้ถอดมาอุ้ยแบบใหญ่มากเลยเนาะพี่นิ้งเนาะ
รอบนี้สวยอยู่นะรอบนี้
เห็นไอ้ยักษ์ว่าพริกแพงดิ ไหนว่าไม่มีพริกโกหกน้อง
ฮะ
พริกอย่างเยอะ
เดี๋ยวนี้ถือว่าน้อยแล้ว
อุ้ย
ปกติเยอะกว่านี้แถวตะเกียบเป็นมา200 กล่อง
ป๊าด
โอ้โห จะกล้าพูด
พูดจริงปะเนี่ย ฮะ200 กล่องเนี่ย
200 กล่องรวมก็2 วัน
แต่พริกมันเบาเนาะพี่นิ้งเนาะพริกนี่มันเบา
เบาพริกอันนี้มันเบา มันอ่อนนะพริกอ่อน ขายพริกอ่อน
อืม
จะออกสื่อเรียกอายงอายักษ์ได้ยังไง
อ๋อคุณยักษ์เหรอคะ
ซาจังนีม
อ๋อซาจังนิม เออเดี๋ยวนี้เก็บตามก้นกันแล้วเหรอหรือว่ายังไงหรือว่ารัดกัน
สุดท้าย รอบสุดท้าย
อ๋อร่องสุดท้ายแล้ว ร่องอื่นเก็บหมดแล้วหนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่มีพริกเม็ดใหญ่ๆโต
เดี๋ยวอยู่ร่องนี้ร่องเดียว
เดี๋ยวฟ้าแต่ยังต้องอายพวกพี่นะป๋อง
ๆโอ้โหทำไมอ่ะ
พวกพี่ไม่มีเบรกไง
โอ้โหสุดยอดเจ๋งเลยเอาโบนัสไปเลย
ไม่ได้แล้วยักษ์มันขี้เหนียว
<laughs>
ออกสื่อด้วย
เอ้ย
แปลเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะ
อ้วนนะ
บอกมันไปว่าลูกน้องตัวเองนะเขาอื่นว่า
อุ้ย
ลก
ลูกน้องตัวเองไม่ดี
เออขอไปผัดน้ำมันหอยได้ไหมนี่
ได้ไปดิ
ได้เอาไปเลยส่วนพี่เอง
โอ้โหสวน <laughs> เท่าแก่สวนเลยใช่ไหมเนี่ยเรามาคุยกับเท่าแก่สวนเลยใช่ไหมนี่
<laughs> ได้
โอ้โห ดูแลเองทุกอย่างใช่ไหม
เอาไป เก็บไปให้มันเยอะพวกพี่ก็คัดเยอะ
<laughs> รู้งี้น้องน่าจะเอาถุงใหญ่ๆมาเลยนะ
น้อย เนี่ยเดี๋ยวพี่ถอดโซ่ภาคหน้านี่ผูกให้เลยเป็นถุงไปเลย
โอ้โห ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะพี่ชายเราเนี่ย นี่อุ้ย
อืมเดี๋ยว
ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เอาเท่านี้ใช่ไหมพี่นิ้งไม่ให้เอาใหญ่ๆเลยเหรอ
เอาผมยังไม่ได้เก็บ
อ๋อ
ข้ามเก็บ
<laughs> ต้องถอดเสื้อนะคะแบบร้อนมาก นี่
ถอดเสื้อ
อ่ะ ดูสภาพ เฮ้ย
ถ่ายตัวเองก็เป็นคนเลยวะ
<laughs> ไอเดี๋ยวเขามาเสือว่ามันห้อนเขาคิดว่าเกาหลีบ่ฮ้อนไงพี่ตูน
อืม ใช่
เออลงก็ลง
เกาหลีมันมีอากาศร้อนอยู่หรอโอ้โหอยากให้มาสัมผัสมากเลยในเฮานี่
ลงก็ลงแต่รูปไปเที่ยวไปกิน
อ่า
ตอนทำงานไม่ลงเขาก็ไม่รู้ที่ว่าลำบาก
อ่า ใช่ไหมใครๆก็อยากมาใช่ไหม
ใช่
มาเกาหลีสบาย
แต่ได้เงินเขานี่เลือดตาแทบกระเด็นน่ะ
อ่า สบายแต่ตอนนอนหรือเปล่าพี่ตูน
ตอนนอนยังไม่สบายเลย
อ้าวปวดหลังเหรอ
ไม่กินกาแฟเยอะของกินดีนอนไม่หลับ
ทำไมอะ <laughs>
นึกว่าจะเก็บพริกกลางคืนอีก
พี่รู้ไหมวันเนี้ยพวกน้องแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหม
นะ
ชุดทำงานอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมแบบว่ารถเข็นอะไรตะกร้าเรียบร้อยแล้วพี่โดมร้องขึ้นหยุดหยุดหยุดพี่ตั้มก็เปิดเฮาพอดีเนาะไอ้พวกหนูก็คิดว่าเฮ้ยเฮามันเป็นอะไรทำไมพี่โดมเรียกบอกว่าหยุดหยุดหยุดเราก็ไม่ได้ออกไปดูเพราะว่ามันหนาว แล้วทีเนี้ยหนูก็ไม่ได้ออกไปเห็นพี่ตั้มก็ยังเปิดอยู่อ้าวพี่โดมบอกว่าหยุดแล้วทำไมยังเปิดเฮาอยู่หนูก็งงไอ้เบลขี่รถมา บอก เอาเบลเฮาพี่ตั้มเป็นหยัง เอาบ่ได้เป็นหยังได้ล่ะแล้วก็เปิดขึ้นอยู่พี่ตูนบอกเอ้ยพี่โดมร้องมาอีกหยุดหยุดวันนี้ holiday เอาโอ้โหหนูแล้วแต่งตัวแบบเรียบร้อยแล้วตื่นโอ้ยกว่าจะหลับอีกทีพี่เอ้ย
แทนที่จะบอกว่าวานนั้นตื่นสายๆนะ
คิดดูว่ามาทำงานเกาหลีเหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ะเมื่อคืนไอ้นิกมันต้องไม่ไป
ใช่ค่ะ
งานวันเกิดอ่ะ
เออทำไมไม่ไป
เก็บพริกตอนกลางคืนนะ
แมนไอ้เบลก็นี่คือว่าไป
มันเก็บพริกตอนกลางคืนนะดิ
โอ้โหไม่ค่อยจะขยันเลย
เออ
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมได้เต็มปลั๊ก เร็วแท้
มันเก็บหมกไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะไอ้นิกอ่ะ
เออมาส่องไฟเก็บใช่ไหม โอ้ยขยันผิดบ้านผิดเมืองเลย
หายเบลดิ ยาก
ฮะไอ้เบล
ฮะ
เอาเงินไปไว้ไสเบิร์ด
เขาบอกให้พิเศษเอาเก็บพิเศษพิเศษ
<laughs> เฮ้ย หนูมากวนป่ะดิ
ไม่เก็บช่วยก็ดี
โอ้โหเก็บช่วยก็ดีกว่าฉันว่า
จะได้ออกแล้ว
นี่เอ้ยแบบว่าอุ้ยห้อนเฮียงว่ะ
นี่พวกพี่จะทำคลิปอยู่นะปอง
จ๋า
ตามพวกพี่ด้วยนะ
คลิปอะไรคะ
หลอนไดอารี่
หลอนแน่เลยทำไม จะไปหลอนที่ไหน ดูท่าพี่เบลนั่งเก็บโอ้โห
เก็บรุดลองนี่เราจะไป คัดแล้ว
โอ้ยอยากไปเบิ้งคือกันว่าเขาคัดบักพริกยังไง
เก็บซอยกันเร็ว
โอ้ย เดี๋ยวไม่มา
ได้เบิ้งแต่ละ
โอ้ย ดูดิโอ้โหแบบลูกใหญ่ต้องให้ค่าน้องคัดพริกช่วยนะเนี่ย
เอาได้เดี๋ยวพริกไป10 เม็ด
โอ้โห10 เม็ดไม่อยากจะคัดช่วยเลยได้ยิน10 เม็ดดูดิ
เอาไป20
โอ้ย เอ้ยเบิ่งดิล่ะ เอ็นเขาเอิญว่าปักปราบเซียนเนี่ยปักเนี่ย
นี่เก็บไปนั่งเล่นไปนะอย่างขนาดนี้นะเวลาแค่15 นาทีเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้เหงื่อน้องก็เต็มตัวแล้วนะเนี่ย
ขนาดไม่ได้เก็บนะพูดอย่างเดียวนะ
เออก็ยังว่าอยู่ใช้แต่แรงปากก็ยังเหงื่อเต็มเลยเนาะ
แล้วถ้าเก็บจะขนาดไหน
โอ้โห
พวกพี่ดีเห็นไหมเหงื่อไม่มีสักหยด
โอ้ <laughs> พี่ตูนหนูถามจริงพี่ใส่เสื้อได้ไง2 ตัว
ไม่สองตัวธรรมดาแล้วปองมีคน
เสื้อวิเศษ
เสื้อวิเศษ
พี่เอาจริงๆเออน้องแขนสั้นน้องก็ยังเหงื่อเต็มตัวเลยนะ พี่ไม่ร้อนจริงอ่ะ
โหนี่ถอดออกมานี่สำลีเรียกพี่เลยนะตัวพี่อ่ะขาวจัด
โอ้
เพราะเดินออกไปที่โล่งๆนี่ไม่มีต้นไม้มีอะไรนี่
พี่เน้งไม่ได้ซักเสื้อให้พี่ตูนหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใส่หรือเปล่าต้องใส่เสื้อเนี้ยเนี่ยหาพี่ตูน
เสื้อวิเศษ
โอ้โหพี่เอาจริงๆร้อนป่ะ
เฉยๆนะ
นะ
นี่แกเชื่อไหมพี่ออกไปข้างนอกอะเวลาที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยอะพี่ถอดเสื้อนี่มองไม่เห็นพี่นะพี่ขาวเหมือนอากาศเลยนะ
โอ้โหโชว์ดิเอาโชว์ดิ
ไม่ได้ตอนนี้ก็มองเห็นไงมีต้นไม้
โอ้ <laughs> พี่เน้งไม่เคยจะโม้เลยนะนี่
ขาวปื้อปื้อเลย
ขาวปื้อปื้อนี่คือหมายความว่าอย่างไรเด้อ ขาวปื้อปื้อ โอ้ยมาเฮานี่มีแต่เฮฮาเด้อค่ะเนี่ยโอ้ย
ไม่ค่อยจะมากันเลยช่วงนี้หายไปไหนกันหมด
โอ้ยพี่เอ้ยจะเข้าเจ้าพักกันตื่นจากโมงอันนอกก็เบลก็นอนเบิ่งแต่อัน โทรทัศน์เบิ่งแต่โทรศัพท์
หน้าร้อนมา
หมวกกับใส่มา
ฮะ
หมวกกับใส่มา
บ่ได้ใส่แล้วเธอย่างมาข้างนอกมันก็แบบอากาศมันก็ดี
หนาวมากเลยข้างนอก
ไง อุ้ยลมเย็นดีเด้
หน้าร้อนมากันจังเลยมาเก็บเสร็จแล้วก็มาช่วยคัด
ค่ะ
ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
โอ้ยพี่ตูน อุ้ยลูกแบบมันใหญ่แฮงเลยแม่เบิ่งว่ะ
แล้วตกลงเขาว่าไง
อุ้ยเห็นนิ้ว
จะออกหรือไม่ออก
ยังไม่รู้เลยพี่ไม่เห็นแล้วแกพูดอะไรพี่ก็เฉย
มันครูใช่ไหม
ไม่แน่ใจแต่หนูว่าแกน่าจะคิดมากอยู่นะ แกอาจจะพูดรอพูดสิ้นเดือนหรือเปล่า
ยักษ์ก็ดีมันไปบอกว่าเฮานู้นนะมีแค่4เฮาอยู่5 คนนะ
อยู่ไหน
เฮา ของอะไร
เออ
ไปบอกอะ
ไปบอกใคร
บอกพวกไอ้หัวร้านพวกแกของอะ ใจไม่ดีนะยักษ์นะ
เออเพิ่นพ่อยักษ์แหละ
ตบให้ตบหลุดกันมั้ย
เออตบดิ
เออ เอากันมั้ย
เออ
ตบแตกเลยนะพี่ตุนนะ
มันไปบอกพวกพี่นะไปขายพวกพี่ให้พวกไอ้โก้พวกตามหัวร้านจังพวกพี่นี่อันชวนบอก
จัดเลยดิพี่ นะ
เออ
ทำไมมันพูดแบบนี้ ฮะพี่
โก้ถามว่าคนเก่าดีไหมไอ้กี้อ่ะคนเก่าก็อันชวนบอก
เอาทำไมมันพูดแบบนั้น
เออมันบอกแกกุ๊กสลามมันชูว่า
เออ
กวนตีน
เอา มันพูดจริงเหรอพี่ตูน
ยิงโก้เล่าพี่ฟังจริงนะ
อ้าวทำไมมันพูดแบบนี้
ไปตัดแน่ละแท้กูเล่ากันว่า
เออดีนะเขาเป็นเวียดนามเนี่ย โอ้ยดีนะเขาเกิดอยู่เวียดนามอ่ะเขาก็เลยไปอาศัยอยู่บ้านเมืองไทยซื่อน่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะสัญชาติเราเวียดนาม
ถึงว่าหน้า ตาไม่ขมเหมือนพวกพี่เลย
โอ้ย <laughs> โอ้ยม่วนหลายจ้าแตกกันโคบๆเลยค่ะอยู่สวนนี่เฮาเนี่ย เฮ้ยเนาะ
โก้บอกว่าเดี๋ยวมันจะมาบอกพี่ยักษ์ว่าอย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมันโก้ว่าเดี๋ยวจะไม่มีลูกน้อง
เอ้ย อืม
ยักษ์ว่าอย่าไปบอกมันนะ
พี่รู้ไหมมันเห็นพี่ตั้มมันพูดว่าอะไร
ว่า
มันบอกว่า พวกสูน่ะอยู่กันหาคนเฮานึงอ่ะเก็บแล้วจักมือ พี่ตั้มก็บอกว่าถ้าไม่มีพริกก็ถ้าเฮามันใหญ่ก็2 วันเนาะ ถ้าเฮาเล็กก็แบบ14 ร่องก็วันเดียวอ่ะพี่ตูน เออหนูก็ว่ามันก็เร็วอยู่นะพี่
เร็ว
แล้วทีนี้
มันต้องแหวกต้องหาด้วยนะ
ใช่แล้วทีนี้มันก็ไม่เข้าใจอ่ะไอ้ยักษ์มันก็พูดเหมือนว่ามึงอยู่5 คนมึงทำได้แค่เนี้ยเหรออะไรประมาณเนี้ย
เขาตัวเองอะพริกก็ไม่คัดหรอก
แล้วหนูก็เลย
เสือกเรื่องชาวบ้านกันนี่
บอกว่าเอ้าทำไมมันพูดแบบนี้วะหนูก็ว่าเอ้าพี่มันนับเป็นเฮามันไม่ได้นับเป็นแบบเป็นร่องพริกเหมือนคนอื่นเขาหรอคนอื่นเขามี11ใช่ไหม อย่างพวกหนูมี14มี17อย่างนี้ไงพี่ตูนมันก็เวลามันก็ไม่เท่ากับเขาปะเออ
แล้วเอายาวด้วยนะ
มายาเตา
ไป
นะขยับมาทางนี้
เนี่ยพริกก็ไม่ยอมคัดเราไปเสือกเขาชาวบ้านเดี๋ยวตบปากแตก
ไอ เอ้ย <laughs> ต้องจัดการนะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวปิ้งปองจะพาไปเบิ่งตอนพี่เพิ่นเอาคัดเขาเครื่องนะคะเดี๋ยว
เออ
ไปเก็บพริกซอยพี่เพิ่นก่อนเพิ่นสิว่ามาไทยซื้อบ่เก็บพริกซอยเพิ่นเฮ้ยไปกันเด้อค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวตามไปเบิ่งอีกประมาณบ่โดนจ้ะไปไปไป นี่ค่ะทุกคนช่วยพี่แกะเก็บจนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเอ้าเท่าแก่อยู่ไปเบิ่งเขาคัดบักพริก เท่าแก่อยู่จ้าพี่น้อง ไปค่ะไปเบิ่งเขาคัดบักพริกกันว่าเขาคัดแบบไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามาดูเนี่ยอยู่ที่นี่เขามีคัดพริกเองนะคะคัดพริกส่งโรงงานเองเนี่ยมันก็จะเป็นกระบะใส่พริกแบบนี้
그때 뭐 10개, 20개 뭐 쪼개서 하시면 거나 그렇게 나름대로 조절을
เนี่ยมันก็จะรอเอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแบบนี้เนี่ยมันก็จะเลื่อน
그리고 지금 JCN 시스템 질문하신 분은 이거 trading 종목입니다.
เนี่ย ไปอย่างนี้ตอนคัดเรียงแจก มีพัดลมพัดใบมันแตก
지금 박영선 이분 뭐 출마 선언했는데 잘 안 간다.
เนี่ย อ๋อเธออันนี้ขีดสี แดงคืออย่าง
그러면 언젠가 가겠죠.
ฮะ
ขีดสี แดงที่มันขีดแบบนี้
서울시장 되면 더 가겠죠.
นี่
เออ
บ่เป็นหยังไม่เป็น
อ๋อมันขีดซื้อ
저는 한 4월달까지 들어보시니까.
อันนี้คือเก็บหน่วยขีดไล่
ใช่
ปาดคือเร็วแท้
그리고 이런 종목들은 20, 30% 무시하셔야 됩니다.
โอ้โหแบบเร็วมาก
JCR을 사셨어요. 20, 30% 변동 준다고 해서 추가 몽독하지도 않고 그냥 냅둡니다.
อันนี้คือยังไม่ คัดนะคะ อันนี้ยังไม่ คัด
JCN 시스템.
เนี่ยมันก็จะร้อยไปแบบนี้
한번 파동을 보세요.
ให้เธอเข้าหน่วยเลยออก
그러니까 여러분들
ไม่ต้องออก
หน่วยงอออก
이런 종목들을 20, 30%를 보험으로 생각하세요.
อันนี้ไม่ น่าเอาไปปรุงนะเธอ
ที่แบบตรงๆเนาะ
JCN?
ใช่
อ๋ออันนี้ก็นอกรูปสวย
그러면 저는 이 종목을 언제 추가 매수하면 바로 7,000원 깨면 할 겁니다.
นี่
7,500원.
เอาเธออันนั้นเด่นหน่วยงอนั่นเด่น
그러면
มันเป็นหยังทำยังเป็นหยัง
이게 하저가 나오는 거예요.
구독자 많아?
그럼 그 하저가 나오는 재료를 볼 거예요.
มีคนดู เยอะปะ
뭐 감사 보고서 문제가 있거나 실적 그런 거라면 이건 무조건 하저가로 칩니다.
เนี่ย
근데 다른 거예요.
เขาก็จะคัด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  คัดไปแล้วมันก็จะ
그러면 저는 7,000, 7,000원 더 갑니다.
ตกลงมาแบบนี้ ใส่กล่อง
근데 지금은 이거는 trading 종목이니까 한
เนี่ย
1억 개면 한 10%짜리예요. 그리고
แต่ยักษ์เกินกล้องอ่ะพี่ตูน
그냥 묻어둡니다. 이런 것들이 동정선사,
<laughs> นี่แผนกติดกล้องค่ะ
JCR 시스템, 또한사,
<laughs> อันนี้
전사
ไอ้เขาเอิ้นยังเนี่ยพนักงาน <laughs> แพ็กกล่อง
이런 것들은 4월달까지.
โอ้โห
그리고 이런 것들이 갑자기 보면
โหได้เยอะ มากเลยอ่ะโคชูทางนิมา น่า
SSD 반도체 같이 되면
มานาโยนี่
네.
อีปอโยโอ้นี่
근데 SSD 반도체는 70%까지
โอ้ชัว very ชัว
4월 5월달에는 거의 상한가까지 갔습니다.
ดูดิทุกคนเนี่ยเขาก็ จะคัดแบบนี้นะคะโอ้โหแบบเร็วมากโอ้ยแบบพี่คัดเร็วมากเลยอ่ะ
그래서 30%는 냅둡니다. 30%는. 그리고 어떤 종목을 선택할 때
อ๋อ กา ดี้กาดี้กาดี้มาซิเซโย
여러분들
ไซ
뭔가 플레이가 있어야 된다고 생각합니다. JCN은
เอาพี่อันนี้กล่องอะไรอ่ะ
서울시장
ฮะ
에너지.
นางฟ้าอ๋อ แบบว่า
근데 지금 왜 안 갈까요?
รูปสวยมากเลยใช่ไหม
여러분들 그 박영선 생각하면 저는 언제 갈 거냐면요.
โอ้เนี่ยอยู่ ที่นี่เขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ผักชีโรยหน้าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะผักชีโรยหน้าก็มีอันนี้
이 박영선 이분이 친문 지금 현 내부적인 데서 받아들여서
คำว่าซังคือแบบขี้เหร่ใช่ไหมพี่กล่องขี้เหร่
협조를 못 받고 있는 것 같습니다.
อันนี้ลูกไม่สวยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะคัดพริกแบบนี้
뭐라고까? 약간 새로운 에너지로 보는지 거기까지로 보는지.
อยู่ส่วนนี้แกจะคัดเองแต่ว่าเถ้าแก่ของพี่ปองไม่ได้คัดเองก็คือเอาไปส่งโรงงานเลย
그래서 친문 세력들한테
นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
새롭게 부동현이나 다른 분 자꾸 내세우는 게
นี่พี่ผู้ชายเขาก็จะยกขึ้นไปเทแบบนี้
이러한 정치적 에너지 때문입니다. 근데
โอ้ยพี่ตูนหนูว่ามันคัดมันก็แป๊บเดียวเองนะพี่
저는 제가 다른 방향으로 쫙
เพราะว่าลูกมันสวยเนาะ
ลูกมันสวยถ้าลูกมันงอนมันก็นาน
우상호 씨는 제가 이럴 때 심지어는 그분들 그 주역점도 보고 관상도 보고 그런데 내부적으로 정치적 에너지는 우상호 씨가 셀지 모르지만
เนี่ยทุก คนเขาก็คัดแป๊บเดียวเอง เนี่ย นู่นกล่อง มันก็ไม่ค่อยเยอะ แบบกล่องมันเป็น กล่องเล็กเนี่ยที่เขาคัดเสร็จแล้วดูดิคะโอ้
시장 바닥에 내려갖고 우리 국민으로
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูไปแล้วสวนพริกกาดี้ พริกกาดี้ของเกาหลี คิดว่าที่ไทยเราไม่มีแน่นอนเลยค่ะ แบบว่าปิงปองก็ได้แบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าบักพริกเกาหลีมันก็มีแบบบักพริกแปลกๆ แล้วก็ถึงมันจะแปลกแต่มันก็แซ่บนะคะ เอาไปเฮ็ดอาหารนี่แบบแซ่บแฮงค่ะ ตอนนี้ปิงปองก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ ก็ได้ไปถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิงปองก็ฝากให้ทุกคนแบบว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปิงปองเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปิงปองทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปจ้า เดี๋ยวปิงปองขอตัวเดินกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่จ้า